สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์มาดูกันนะคะ ว่าในเดือนตุลาคมนี้นะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้จะมีดวงดาวที่ยกย้ายราศีนะคะ สี่ดวงค่ะ คือดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวราหู และดาวอาทิตย์ค่ะ ในเดือนนี้จะมีการย้ายของดาวราหูนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา หกโมงยี่สิบสองนาทีค่ะ และจะมีการเกิดคราดถึง สอง ครั้งนะคะ ก็คือวันที่ สิบสี่ ตุลาเกิดสุริยุปราคาวงแหวน ยี่สิบแปด ตุลาเกิดจันทรุปราคาบางส่วน และในเดือนนี้นะคะ ดาวพระเสาร์นะคะ จากที่โคจรเดินถอยหลังมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน ก็จะโคจรเดินหน้าในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ มาดูอันดับแรกนะคะ มาขอดูเรื่องของดาวพระราหูก่อนนะคะ เพราะว่าดาวพระราหูละหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งนะคะ จะมีเกณฑ์ย้ายหนึ่งครั้ง แล้วการย้ายคราวนี้มาสัมพันธ์โดยตรงกับคนราศีกันเลยนะคะ คือพระราหูจะโคจรมาเล็งลัคนาเป็นเกณฑ์พินทุบาทด้วย ใครมีคู่มีหุ้นในช่วงนี้ไปอีกปีครึ่งนะ จะเกิดเรื่องของความวุ่นวาย ก่อนหน้าที่ดาวพระราหูจะย้ายมาอยู่ในช่องคู่ครองเนี่ย ท่านโคจรลอยอยู่ในจุดมรณะนะ ซึ่งจริงๆราหูอยู่ในช่องมรณะเนี่ย ราหูจะไม่ได้ทำร้ายตัวคุณนะคะ แต่เนื่องจากว่าราหูอยู่ในช่องมรณะเนี่ยถึงหนึ่งปีครึ่ง เมื่อมีดาวมาสัมพันธ์อยู่ในกระแสของท่านนะ กระแสของท่านก็คือกุม ดาวที่กุมกับตัวท่าน ดาวที่เล็งมากับตัวท่านดาวที่เป็นเกณฑ์นะคะ คือเกณฑ์ห้า เกณฑ์เก้า และเกณฑ์หก ถ้ามีดวงดาวไปลอยสัมพันธ์นะ ก็จะทำให้ในช่วงหนึ่งปีครึ่งนั้นนะ ราหูซึ่งมาจากคำว่าอรินะ ก็จะสัมพันธ์กับดาวดวงนั้นด้วยนะ ถึงไม่ถึงตัวคุณ แต่ก็จะถึงตัวคุณ หรือเรื่องราวต่างๆของคุณเป็นครั้งคราวในช่วงหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา ทีนี้ในช่วงนี้ก่อนที่ดาวราหูจะย้ายนะ บังเอิญว่าดาวราหูว่าสัมพันธ์ถึงดาวหลายดวงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสที่มาจากช่องคู่ครองของคุณ ดาวพระอังคาร ดาวพระพุธนะ ทั้งราศีกันและราศีตุลเนี่ยโดนราหูแสงราหูหมดเลย ดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวพระศุกร์กลุ่มนี้โดนดาวราหูหมดเลยนะ แสดงว่าการย้ายของดาวราหูในครั้งนี้ทำให้ส่งผลกระทบถึงคนลัคนากันอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่องมรณะ แต่กลายเป็นว่าสัมพันธ์ถึงเพราะแสงของดาวถึงดาวเจ้าเรือนของตัวคุณ และถึงดาวหลายๆดวงในในดวงชะตาของคนกันด้วยนะ ทีนี้ราหูเนี่ยนะมาจากคำว่าอรินะ แสดงว่าราหูเนี่ยไปตรงไหนก็จะเอาคำว่าอริก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคปัญหาหนี้สินไปสัมพันธ์ถึงดาวดวงนั้นๆที่ราหูสัมพันธ์ถึงด้วย แสดงว่าในช่วงเดือนนี้ตอนที่ดาวราหูย้ายแน่นอนว่าดาวพฤหัสโดนละ พฤหัสมาจากช่องคู่ครองกับช่องของครอบครัว ดาวพฤหัสโดนก่อนเลยนะ ในเดือนนี้นะระวัง จะมีปัญหากับคู่ครอง คู่ครองเราจะเจ็บป่วย คู่ครองเราเดินทางไกลอาจจะมีอุปสรรคนะคะ หรือมีเกณฑ์การเขาเรียกว่าอยู่ห่างๆกันในเดือนนี้กับคู่ครองนะคะอ่ะอริมาสัมพันธ์กับตัวคู่ละ ดาวพฤหัสจะเป็นตัวแทนของคำว่าบ้านและครอบครัวด้วย แสดงว่าปัญหาเรื่องหนี้บ้านหนี้รถ ปัญหาเรื่องภายในครอบครัวก็จะเกิดขึ้นกันกับคุณด้วยนะคะ ราหูยังมาสัมพันธ์กันกับดาวพุธเอาดาวพุธก่อน ดาวพุธดันเป็นเจ้าเรือนการงานและเป็นเจ้าเรือนของตัวคุณ แสดงว่างานเรามันจะมีอุปสรรคมันอาจจะมีปัญหาสัมพันธ์กับเรื่องของการเงิน นะ ตัวเราก็จะมีเรื่องของอุปสรรคเรื่องของปัญหา เกิดขึ้น เพราะอิทธิพลของดาวราหู ราหูสัมพันธ์กันกับดาวอาทิตย์ ด้วยนะ แต่ว่าอาทิตย์มาจากคำว่าวินาศนะคะ วินาศเนี่ยมันมันเป็นแบบเชิงแบบเป็นนามธรรม ด้วยนะคะ ก็แสดงว่าศัตรูนะศัตรูเนี่ยจะเข้ามาในจุดของคำว่าวินาศคือมาแบบแทงข้างหลังมาแบบไม่บอกให้รับรู้นะ มาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ราหูยังสัมพันธ์กับดาวศุกร์แต่อันเนี้ย ราหูกับดาวศุกร์เขาเป็นดาวที่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นคู่ศัตรูกันนะคะแต่ราหูกับดาวศุกร์อะนะคะ ดาวศุกร์ดันเป็นเรื่องของการเงินนะอรินะก็คือเรื่องของหนี้สิน มันมีเรื่องของปัญหาทางการเงินที่คุณอาจจะต้องไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำว่าวินาศนะ คือบางทีอาจจะต้องคุยอะเรื่องของแบบ เงินประกัน นะคะ เพิ่มวงเงินประกัน นะบางทีแฟนเราเจ็บป่วยไม่สบายอ่าจะต้องไปอ่าโรงพยาบาล ไปจ่ายเงิน เงินประกันไม่ไม่พอต้องซื้อประกันเพิ่ม หรือ ใช้เงิน ใช้เงินจากเงินประกันไม่ได้ อาจจะมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่าง เพราะคำว่าวินาศคือเรื่องของเงินประกัน นะคำว่าวินาศก็คือสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ ดันไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน มันมีอุปสรรคมันมีปัญหา มันจะต้องมาคุย มันจะต้องปรึกษา ราหูนะ ก็จะทำอิทธิพลกับสิ่งที่พูดมาเนี้ย เสร็จแล้วท่านก็จะย้ายไปอยู่ในช่องของคู่ครอง เปลี่ยนละ แสดงว่าปัญหาไม่จบนะ อะไรก็ตามที่ราหูกระทบอะทั้งตัวเราเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องบ้านเรื่องครอบครัว เรื่องต่างๆเหล่านี้ เป็นอิทธิพลต่อเนื่อง เพราะราหูจะมาเล็งลัคนาของคุณไปอีกหนึ่งปีครึ่ง ความวุ่นวายในเรื่องของหนี้สิน ความวุ่นวายในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของคู่รัก นะคะ จะส่งผล ถึงตัวคุณไปอีกหนึ่งปีครึ่ง นะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยไม่ชอบราหูหรอกนะ เพราะว่าเกษตรเรือนในของคุณคือดาวพุธ ดาวพุธกับดาวราหูในนิทานชาติเวรเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน คุณก็เคยไปกัดราหูทำให้ราหูเคืองนะคะ ราหูก็เคยมาปล้นคุณ ถ้าเกิดว่าเหมือนแบบ ในหนึ่งปีครึ่งนี้คนที่ปล้นคุณน่ะคือ คนใกล้ชิดนะ บางทีคู่ครองเราไม่สบายอย่างเงี้ยนะคะใช้จ่ายเงินไปกับค่าประกันค่ารักษาพยาบาลเหมือนคุณถูกปล้นเลยทำงานเท่าไหร่มาก็ไม่พอ ต้องออกไปหมด กับเรื่องของคู่ครอง นะคะหรือคู่ครองของเรานะคะก็อาจจะนำปัญหา มาให้กับเราอาจจะไม่ใช่เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บละ นำปัญหามาให้ไม่รู้จักจบจากจากสิ้น คุณต้องมานั่งคอยแก้ปัญหาเหมือนถูกเขาปล้นนะ พอปัญหามาก็ต้องเอาเงิน อ่ะไปใช้นะคะพอปัญหามาก็ต้องหยุดงาน ไปช่วยอ่าเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ คำว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าเนี่ย จะมาเป็นรอยร้าวของคุณไปอีกหนึ่งปีครึ่งคนกันใครโสดนะอย่าเพิ่งเรียกว่าอย่าเพิ่งลนหาที่นะอย่าเพิ่งเลยนะคะการมีความรักในช่วงเวลานี้ดูแล้วคุณจะเสียเปรียบบางทีไม่ได้โทษคู่ครองนะเขาจะเป็นคนดีแต่ทำไมไม่รู้ พอมาคบกันในช่วงเวลาเนี้ย มันจะไม่ได้เจอแบบข้อดีของกันและกันอ่ะมันจะแบบเหมือนแบบเตี้ยอุ้มค่อมอ่ะเขาจะมาทำให้เราแบบลำบากทุกข์ยาก เขาไม่ได้ผิดหรอกนะแต่มันอาจจะแบบ มีเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายทำให้ เขาอะมาเป็นพินทุบาทของเราคู่ครองมาเป็นพินทุบาทของเราเราจะไม่ได้อยู่เป็นปกติสุขหรอกนะคะมันจะมีเรื่องความวุ่นวายเข้ามาใครต้องการมีหุ้นส่วนในช่วงเวลานี้ก็มองว่าไม่ดีนะเพราะว่าราหูอะเขาทริกกี้ หุ้นคุณจะไม่เข้าตามต่อออกตามประตูหรอกนะคะจะทริกกี้คุณตามเขาไม่ทันหรอกนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะก็ให้ต้องระวังคนใกล้ชิดเอาไว้ จะเป็นพินทุบาท ไปอีกหนึ่งปีครึ่ง อ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องของคนรักกันละคู่ครองกันละเราก็มาขยี้นิดนึงนะคะเรื่องของคู่ครอง นะคะ ดาวเกษตรเจ้าเรือนของคู่ครองดาวพฤหัสเนี่ยนะคะโคจรอยู่ในจุดมรณะเป็นแปดดาวพฤหัสเนี่ยไม่ดีอยู่แล้วนะคะเป็นโคจรเป็นแปดใครมีคู่ในเวลานี้หวังจะพึ่งพาเขาพึ่งพาไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีแรงไม่มีกำลังเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเพราะว่าเขาไม่มีศักยภาพ นะคอยแต่จะอยู่ในจุดที่เสื่อมลงนะคะแสดงว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองไม่ดีอยู่แล้วนะคะเพราะตกจุดมรณะเป็นพินทุบาทแถมร่วมกันกับดาวราหูที่เป็น เจ้าเรือนของคำว่าอรินะเขาก็มีอุปสรรคเขาก็มีหนี้สินเขาก็มีโรคภัยไข้เจ็บเขาก็อยู่ในจุดที่แบบ เสื่อมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ถ้าเราวางลัคนานะคะไว้ที่ช่องปัตตนินะคะราหูก็มากุมลัคนาของเขามันวุ่น อันนี้มองในมุมเขานะเมื่อกี้มองในมุมเราว่ามีคู่ช่วงนี้ไม่ดีหรอกมีหุ้นส่วนช่วงนี้ไม่ดีหรอกเขาจะมาปล้นเรา แต่ถ้าเรามองในมุมเขาบ้างนะเขาก็จะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาแบบมีเรื่องแบบวุ่นวายเยอะเขาอาจจะแบบว่าต้องใช้ เงินเยอะอ่ะเพราะราหูอยู่ในเรือนพฤหัสสิงมาในเรื่องของการเงิน นะคะ มันมีเหตุที่จะต้องแบบพยายามแบบหาเงิน หาเงินเพราะอะไร อาจจะต้องแบบไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล อาจจะต้องเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษา up level ของตัวเองแบบให้มันแบบมีปัญญามีความรู้มากขึ้นนะคะ มฤตยูอยู่ในช่องศาสตร์ชะของปัตตานีอีกทีหนึ่งนะ เพื่อนฝูงช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะคะ เพราะอะไรเพื่อนฝูงดันมา ดาวมฤตยูสิงห์ดาวเจ้าเรือนพฤษภคือดาวศุกร์เนี่ยมา อันนี้จะเป็นอริของช่องปัตตานีอีกที เพื่อนฝูงไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ไม่ค่อยมีใครคบ แฟนของคุณนะคะในช่วงนี้ นะ ทุกคนแบบว่าเหมือนมันเป็นศัตรูของเขาหมด เขาไม่ได้มีความสุขเลย บางทีเขาทำตัวเป็นโจรเนี่ยนะคะ เพราะว่าคนรอบด้านของเขาอาจจะบังคับก็ได้นะคะ ทำให้เขาทำตัวเหมือนโจร นะ เพราะว่าเพื่อนไม่มีความสุขไม่มีนะคะ แล้วดาวเกตเนี่ยอยู่ในช่องของครอบครัว เหมือนเขาจะต้องเอ่อช่วยเหลือครอบครัวอะไรบางอย่าง นะคะ เนี่ยดาวเกตคือเรื่องของการช่วยเหลือ ช่วยเหลืออะไร ดาวเกตสิงห์ดาวพุธนะคะ มาอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นมรณะ ของช่องปัตตานี เขาต้องแบบเหมือนช่วยเหลือครอบครัว เพราะว่าครอบครัวอาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หรืออาจจะมีแบบเรื่องของ อ่า ทรัพย์สินน่ะนะ ทรัพย์สินภายในครอบครัวอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ เรื่องของอาจจะเป็นแบบเรื่องของเงินมรดกก็ได้นะคะ มันอาจจะยังเคลียร์กันไม่ลงตัวตกลงอะไรกันบางอย่างไม่ลงตัวนะ หรือเรื่องของหนี้บ้านหนี้รถอะไรอย่างเงี้ย มันมีเรื่องแบบภายในครอบครัวอะไรบางอย่างที่เขาแบบจะต้องช่วยไง เพื่อนก็ช่วยเขาไม่ได้นะคะ ครอบครัวเขาก็จะต้องช่วย เขาก็ต้องแบบเหมือนแบบวุ่นวายในเรื่องของการหาเงินหาทองอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาทิตย์กับพุธกับอังคารเนี่ยลอยอยู่ในจุดมรณะนะคะ อาทิตย์เนี่ยก็คือเรื่องของงานประจำนะ ในช่วงเวลานี้งานมันอาจจะแบบลูกผีลูกคนนะคะ ดาวพุธคือเรื่องของการค้าขายธุรกิจก็อยู่ในจุดมรณะของตัวเขานะคะ ค้าขายอะไรมันอาจจะไม่ค่อยคล่องเหมือนเดิม พูดอะไรไปใครก็ไม่ค่อยเชื่อนะ เรื่องของดาวอังคารก็คือเรื่องของงานที่เป็นจ็อบจ็อบก็ตกมรณะ คือมันมีดาวที่ตกอยู่ในช่องมรณะสัมพันธ์ถึงตัวเขาเยอะนะคะ อะไรก็ตามที่ทำอ่ะมันเสื่อมลง แต่ต้องการเงินไง นะคะ ก็เลยต้องทำตัวเป็นดาวราหูมาปล้นคุณซะเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้มองในในมุมของคู่ครองนะ มันมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้อง กลายร่างเป็นราหู แล้วราหูก็จะมาสัมพันธ์ถึงตัวคุณทำให้คุณเกิดเรื่องของความทุกข์แทนนะคะ มาดูเรื่องของการเงินบ้างนะคะ ดาวการเงินของคุณคือดาวพระศุกร์นะ พระศุกร์โคจรเข้าสู่จุดวินาศ วินาศเนี่ยเป็นช่องเบียนตามหลักโหราศาสตร์อยู่แล้วนะคะ คือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แสดงว่าการเงินของคุณเข้าสู่จุดวินาศ มันแบบอยู่ดีๆก็พังอ่ะ วินาศมันเหมือนตึก tower อ่ะ มีอยู่ดีๆแล้วก็พังลงมานะคะ มีเงินอยู่ดีๆ มันก็แบบต้องใช้ไปด้วยเรื่องของแบบความเสียหายอะไรบางอย่าง นะคะ ความเสียหายก็คืออาจจะไปจ่ายประกันนะ มีคนแบบเจ็บป่วยหรือมันต้องใช้อยู่ดีต้องใช้นะคะ ดาวพฤหัสดาวการเงินโคจรสัมพันธ์กันกับดาวเสาร์นะ ก็ศุกร์กับเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกันแล้วนะ มองว่าการเงินก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะในช่วงนี้ ทีนี้เราลองตั้งลัคนาไว้ที่ช่องการเงิน โอ้โห ดาวสัมพันธ์เยอะแยะเลย การเงินน่ะ ช่วงแรกเรายังเป็นเงินหมุนอยู่ เพราะว่าดาวอังคารโคจรสัมพันธ์ในช่วงของครึ่งปักแรกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย นะคะ ดาวอาทิตย์ดาวพุธก็จะมาสำทับ ทำให้เรื่องของการเงินอ่ะมันกึ่งมันเหมือนเป็นดาวคู่ศัตรูแล้วนะในช่วงครึ่งปักหลัง บางทีช่วงครึ่งปักแรกอ่ะเราคิดว่าเราหมุนเงินได้ไง หมุนเงินได้แล้วก็ใช้ดาวศุกร์คือซื้อหาความสุขให้กันกับตัวเองนะคะ ใช้ตรงนั้นตรงนี้นะ แบบเต็มที่นะ พอครึ่งปักหลังปุ๊บเริ่มหมุนไม่ได้ละ แถมยังมีแบบ เรื่องของงานบุญงานกุศลนะคะ มาอีกนะ คนนั้นคนนี้บอกบุญ อ่า ต้องเดินทางไป อ่า แสวงบุญ อ่า นะ สุดท้ายแล้วดาวเสาร์จะเป็นปุตตะของช่องกระดุมพระก็คือมีเรื่องของความทุกข์ใจมาในภายหลังก็คือหมุนไม่ทันนั่นเองนะ ใช้ไปก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วหมุนไม่ทันเลยเกิดความเครียดความทุกข์ หรือว่าบุตรหลานบริวารอาจจะ มีเหตุให้ต้องใช้อ่ะนะ กับเรื่องของบุตรหลานบริวารคนที่เราดูแลด้วยนะ ทำให้เรื่องของการเงินในช่วงครึ่งปักหลังเนี่ยมองว่าไม่โดดเด่นนะคะ ดูเรื่องงาน ดาวการงานกับดาวประจำตัวคุณเป็นดาวดวงเดียวกันคือดาวพระพุธ นะ ซึ่งอบอกแล้วนะคะ ว่าดาวพระพุธเนี่ยนะคะโคจรสัมพันธ์กันกับราหูอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณทำงานอะไรก็ตามในเดือนนี้นะคะ สัมพันธ์ถึงดาวราหู ราหูมาจากช่องอริ มีอุปสรรค มีปัญหานะคะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ถูกปล้นก็คือได้ไม่คุ้มเสียนั่นแหละ ถูกปล้นจากคนใกล้ชิดนะคะ ลดให้หน่อยสิ ช่วยช่วยกันหน่อยสิ เดี๋ยวเลื่อนดิวไปก่อนสิ เดี๋ยวจ่าย ตึงไว้ก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบถูกเอาเปรียบนะคะ แล้วก็พอเราวางลัคนาไว้ที่ช่องการงานอะนะ คุณจะเห็นเลยว่าดาวเกตสัมพันธ์กับช่องการงานอยู่แล้ว เพราะว่า ช่วย ช่วยนะคะ ช่วยชาวบ้านเขา นะคะ เขาบอกอะไรก็แบบว่า เออ ช่วยไปก่อน ช่วยลูกน้อง ช่วยชาวบ้าน เออ ช่วยลูกค้า อะไรอย่างเงี้ย ช่วยช่วยเขาไปก่อนนะ เออ แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเสียหายเองอะนะ กับ กับตัวเองนะ บางทีพอช่วยช่วยเขาไป ดาวเสาร์จะเป็นสุภะของช่องกัมมะอีกทีนึงเครียด ช่วยแล้วก็มานั่งแบบกุมหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีแบบช่วยใคร ช่วยลูกน้อง อ่ะ แล้วก็มาเครียดกับเจ้านายนะ เจ้านายก็อาจจะบอกว่าแกไปช่วยเขาทำไม ทำไมไม่ปล่อยให้เขาทำเอง อะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็เอ่อเรื่องของงานนะ มองว่าในเดือนนี้เข้าสังคมมากหน่อยนะ เพราะว่าพระศุกร์เนี่ยจะเป็นศาสตร์ของช่องการงาน อาจจะแบบเดินทางไปนู่นไปนี่นะ ออกสังคมนะ เจอคนนั้นคนนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะ มีเรื่องต้องแบบว่าแต่งเนื้อแต่งตัวออกไปไปเป็นจุดเด่นนะ ของของสังคมนั่นเอง ซึ่งคุณชอบไหมนะ ก็มองว่าคุณอ่ะคงไม่ได้ชอบหรอกนะ เพราะว่าสังคมเนี่ยจะนำพาความทุกข์มาให้กันกับคุณทีหลัง บางทีเดินทางมากออกไปสังคมมากเจ้านายก็ถามไงว่า คืองานเนื้องานจริงๆไม่ทำเหรอ ช่วยแต่ลูกน้องนะ ออกไปแบบว่าเชิดหน้าชูตา ทำไมไม่ทำแบบงานแบบที่เป็นงานของเราจริงๆจังๆอะไรเงี้ย เหมือนแบบช่วยคนอื่นอยู่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็อาจจะแบบมีแนวโน้มที่จะเกิดความเครียด หรือความทุกข์ใจกับเรื่องของเจ้านายนั่นเองนะคะ ราหูจะเป็นกัมมะของกัมมะอีกทีนึงนะ งานมันก็จะแบบวุ่นน่ะนะ นึกว่าจบแล้วไม่จบสักทีนะ วุ่นวาย เดี๋ยวก็แบบมีงานนู้นงานนี้เข้ามา หรือราหูก็คือเรื่องของต่างประเทศ งานต่างประเทศโดดเด่น งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนไหวไปมานะ เดี๋ยวเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้อ่ะมันวุ่นอ่ะ ตกลงเคลียร์ไม่จบสักทีนะ ราหูคือดาวธาตุลมไงนะ วุ่นจริงๆเลยนะ อ่ะ ทีนี้ ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพุธอ่ะ จะอยู่ในช่องปุตตะของกัมมะ เดือนนี้ต้องระวังลูกน้องนะ ลูกน้องจะเป็นเกณฑ์พินทุบาทในการทำงาน เขาอาจจะทำอะไรผิดพลาด วู่วามนะคะ หรือแบบ ทำเรื่องเสียหายอ่ะนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานของคุณ มีแบบพินทุบาทสองดวงเลยอ่ะ ลูกน้องนี่แหละตัวดีนะ แล้วคุณก็จะต้องแบบเข้าไปช่วย แล้วก็จะถูกนายว่านั่นแหละนะ ว่าแบบ ช่วยแต่เรื่องของชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย ตัวเองก็แบบว่า เออ งานตัวเองยังแบบไม่เสร็จเลย แต่ไม่ช่วยก็ไม่ได้ไง ลูกน้องบางทีก็แบบเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเราใช่ไหม นะ อ่ะ เรื่องงานมองว่าก็ไม่ได้เด่นนะจ๊ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ของคนลัคนาราศีกันย์นะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ได้เลย ใครสนใจซื้อหนังสือพลิกนะคะชีวิตนะคะ ก็สแกนไลน์นะคะ ซื้อได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ